ผมก็นอน
ราวพระพุทธศตวรรษที่สิบแปดในช่วงเวลาเดียวกับ
กลางผมนอนเพ่งผมก็นอนอยู่ได้อยู่แต่นอนว่าว่าอยู่ได้
สมัยอาณาจักรล้านลา
ครับ
ล้านนา
แต่ผมว่าเดี๋ยว
รุ่งเรืองทางตอนเหนือ
ผมเห็นจานติดอยู่
ชาวไทยกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้ามาอยู่ในดินแดนของขอม
อันของของสวดเลยนะผมบอกอาจารย์โอน
ได้รวมตัวกันสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น
แต่ว่าสำคัญผมว่าไม่ได้สื่อหรือผมมาสวดซอยกันแต่ทำมันนั่งเนี่ย
เป็นอิสระจากขอม ภายใต้การปกครองของ
เดี๋ยวเพื่อเราทำเลย
ครับ
สมบูร
ผมมาทำนี่ซื้อเจ้าของไปหรอก
ณ รายาสิทธิราช
ปวดแขน
มีพระหลวงเจ้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์
ก็ได้ของผมไปมา
ที่ก่อนเดี๋ยวตำบลใหม่ไปบ่
พระองค์แรก มีศูนย์กลาง
ตำบลใหม่เขามีงานงานเนี่ย
ปกครองอยู่ที่กรุงสุโขทัย
เออ
จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน
อ๋อแม่นอยู่ครับหลวงพ่อ
พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโข
ให้เป็นพวกกู้ใหม่สิไปเรียนพวกกู้สิไปงานไปกับเขาเก่งเมื่อไป
ทรง กรุงสุโขทัย ทรงปกครองประเทศด้วยพระองค์เอง
เขากู้เขา
โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์
ถ้าเป็นใหม่ๆถ้าเขาไปเขาไปแน่ ผู้เก่าเอาไว้
และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่ผู้ช่วยเหลือ
เราเห็น
รูปแบบการปกครองในสมัยนั้น
แต่ผมไม่ได้ถามเดี๋ยวแต่ว่าเป็นผู้ไป
อาจจำแนกออกเป็นลักษณะสองลักษณะคือ
แล้วแต่คนไป
การปกครองส่วนกลาง ได้แก่ เมืองหลวงและเมืองลูกหลวง
ถ้าเสือได้แบ่งเบาเนาะหลวงพ่อ
เบา
หรือเมืองหน้าด่านที่อยู่
เดี๋ยวต้องผู้เก่าไป ผู้เก่าไป
รายล้อม
ไปไปแต่ผู้เก่าวัดเก่าแม่ก็ถึงวัดเก่า
เมืองหลวงสี่ทิศประกอบด้วย
ไปไป
เมืองศรี
ถ้าถ้าเรื่องแบบว่าสมมติตัวผม
สัชนาลัย วงเล็บ สวรรคโลก
เอาแต่พวกกูกับเข้ามา
ทางทิศเหนือ เมืองสองแคว วงเล็บพิษณุโลกทางตะวันออก
แต่เรื่องที่ผู้เอาไปสวดทหาร
เมืองสระหลวง วงเล็บพิจิตร ทางทิศใต้ และเมืองกำแพงเพชรวงเล็บชากังราว
คือว่าเราพวกเราบอกว่าใส่แล้วก็บอกไป
ทางทิศตะวันตก
คือถึงแนวนี้แล้วสีเราพูด
การปกครองหัวเมือง
ในผมเรียนประวัติผมเอง
หรือ เมืองที่อยู่ภายนอกอาณาเขต
เรียนเป็นตัวเดียวต้องบดพอต้องพ่อทหารถึงก่อนก็ยังมาลอยทหารเลย
แบ่งเป็นหัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองชั้นประเทศราช
หัว ที่แก่เท่าไหร่ถ้าแก่เท่า
อาณาจักรสุโขทัยมีกษัตริย์
ครับ
พี่จะว่าเขาไปทำเขาต้องการเจ็ดปี
ปกครองสืบต่อกันหลายพระองค์ และขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวาง
แต่ว่าเขาเขาก็ง่ายเนาะครับ
โดยเฉพาะสมัย
ง่าย
แต่แบบว่าที่ได้แต่ละแต่เช้า
พ่อขุนรามคำแหง
ถ้าว่าต้องรู้
เราบ่อยาก
มหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรก
รับก็พูดอยู่ เราเคยเห็น
ในยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักร
เขาบอกไปก็มีไปตัดชุดขาวเลยไปที่เขาไปตัดชุดขาวไป
พระองค์ได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆเข้าไว้
เรา
ใน ปกครองมากมาย
เราก็รับรู้เราก็ทำผม
ปกครองได้อย่างทั่วถึง
ใช่ไหมใช่ไหม
ต่อมาจึงประสบปัญหาทั้ง
เรา ผมว่าเนี่ย
มันนึกว่ามันตาย
เรื่อง
ภายนอกและภายใน
มื้อจะสิเอาคอมไปซ่อมอยู่
และค่อยๆ
จักเครื่องอยู่
ตกต่ำ
ผู้มันกับบ่ได้หลายอยู่
ลงสู่รวบรวมเป็นหนึ่งของอาณาจักร
สามพัน
โอ้
อยุธยาไปในที่สุด
แต่ว่าได้ยินผมก็หลายอยู่
แม่นี่ส่วนใหญ่ ได้นอนบ่
การประชาสัมพันธ์ข่าวสารและเก็บสาระความรู้สิ่งต่างๆของ
จะปีที่แล้ว มาจากไหนครับจะปีที่แล้วไป
กรุงอยุธยา
ปี
ว่าขอ
อยากอยากอยาก
ก็ให้ร้ายอยู่ครับ
รายงาน
อยากอยาก
สิ่ง
เรา
อยู่
ต่างๆ
ทำ
หลอกเบิ่งบ่ได้ยาก
ขอบคุณครับ
เที่ยว